ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ใช้นะครับ ตัวกรอง ที่ปิดจมูกสำหรับกรณีที่เราใช้เป็นแบบผ้านะครับ กรณีเราใช้เป็นแบบผ้าอย่างนี้ก็คือการกรองก็จะ ไม่ได้ผลดีเท่าไหร่สังเกตจะมีรูอยู่นะครับเราจะส่องเห็นรูอยู่อันนี้ก็ มันจะไม่มีการกรองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจะมาใช้ของ กระดาษทิชชู่ตัวนี้นะครับกระดาษทิชชู่ในการช่วยในการกรองเดี๋ยวเราจะมาดูคุณสมบัติของ กระดาษทิชชู่ตัวนี้ก่อนตัวนี้แผ่นม้วนหนึ่งจะมีสองชั้นนะครับ จะสังเกตว่า พื้นที่ นะครับ นะครับดู หนาแน่นมากเลยครับมีความหนาแน่นมากสามารถนำมาใช้กรองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบดูว่ามัน จะสามารถกรองฝุ่นขนาดเป็นไมครอนได้ไหมแป้งตัวนี้ก็ เป็นไมครอนเลยนะครับความเล็กของมัน เดี๋ยวผมจะมาทดสอบดูก่อนโอเคไหม โอเคนะครับเทแป้งลงไป อัดขยี้นะครับ จะสังเกตว่าไม่มีแม้แต่เนื้อแป้งที่จะโรยออกมาเลยเห็นไหมครับ กรองได้แบบโอ้โหนี่แสดงว่า คุณสมบัติของกระดาษทิชชู่ตัวนี้สามารถกรองได้แน่นมาก ถึงระดับไมครอนเลยนะครับเห็นไหมครับเพราะนั้นเชื้อโรคก็จะสามารถกรองใช้ได้นะครับใช้กรองได้เช่นเดียวกัน เพราะเรานำคุณสมบัติตัวนี้มาแต่ว่าอย่าใช้เกินหนึ่งแผ่นนะครับ อย่าทำให้มันหนาเท่านั้นเองครับถ้าท่านไป ใช้ความหนามากเกินไปท่านจะหายใจไม่ออกเพราะว่า มันพื้นที่อนุภาคการอัดอัดแผ่นของมันนี่อัดได้แน่นนะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับนำกระดาษทิชชู่ออกมานะครับหนึ่งแผ่น อย่างนี้นะครับนี่ ง่ายๆเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็เตรียม ผ้าปิดจมูกชนิดผ้าของเราที่เป็นชนิดผ้านะครับ ที่เรามีแล้วนะครับ ก็นำมาใช้ได้เลยนะครับชนิดผ้าก็ มาวางทับกับ แค่นี้แหละครับแค่นี้จบละแค่นี้เองครับ อันนี้ก็สามารถที่จะ นำมาใช้งานได้เลยนะครับแต่ถ้าถ้าใช้สองแผ่นมันจะหนาเกินไปนะครับ ว่าแผ่นเดียวถ้ากรณีใครที่หายใจไม่ออกก็ ใช้ครึ่งแผ่นนะครับ ใช้ครึ่งแผ่นกรองได้เลยนะครับแต่ถ้าคนที่ยังหายใจสะดวก ก็ใช้สองแผ่นลักษณะนี้นะครับอันนี้เป็นครึ่งแผ่นอันนี้ประกบกันเป็นหนึ่งแผ่นเพราะว่าถ้ากรณีเราหายใจไม่สะดวกถ้าเรามันฝืดหายใจหายใจไม่คล่องมันจะมีผลต่อปอดแล้วก็เยื่อบุเรานะครับเพราะนั้นการหายใจอย่าให้มันแน่นเกินไปนะครับให้มันหายใจได้สะดวกและโล่งพอสมควรเพราะนั้นใช้หนึ่งแผ่นนี้พอดี เด็กก็ใช้หนึ่งแผ่นนะครับตัวนี้จะสามารถนำมา ใช้หรือว่า ไม่เปลืองพูดง่ายๆในสภาวะการแบบนี้ก็อย่างว่าแหละครับมีอะไรที่มันจะพอจะใช้ได้ช่วยได้เราก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองเราจะไปรอ แมส จากตลาดคงไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ อ่าโอเค ใช้ได้ดีเลยนะครับนะครับโอ้สุดยอดสุดยอด หายใจยากเลยนะครับในขนาดนี้ก็ยังถือว่าโอ้อยู่นะครับนี่ของผมต้องใช้ประมาณสักหนึ่งแผ่นครึ่งแผ่นนะครับ ถ้าใช้หนึ่งแผ่นเข้าไปสองชั้นเนี่ยมันจะหายใจลำบากนะครับ